สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรคือเก่าป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้แม่ตาเข้าครัวป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เปลี่ยนแม่ครัว มื้อวานนี่แม่ครัวผู้นั้นป้าลุงเอ้ย สิมื้อกับผ่าน แม่ครัวใหม่ มื้อนี้มาลองแม่ตาป้าลุง
ลองฝีมือแม่ตาว่าซั่น
ลองฝีมือแม่ตา
ลองป้าลุง บ่ลองป้าลุง
ตำหมากหุ่งป้าลุง
แม่ตาเข้าครัวอีกก่อน ตำหมากหุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น กินกับ
เผ็ดบ่วะ
หมูยอป้าลุงเอ้ย
ใส่พริกแห้งมาเลยวะ
กินกับหมูยอ อ้าว แม่ตาเพิ่มพริกลงไปป้าลุง
เพิ่มพริกแห้งพี่น้องเอ้ย
พริกแห้ง
พริกสุกมันเบิด
ตำกินกับหมูยอนี่แหละป้าลุงเอ้ย
แม่น
ปิ้งหมูยอป้าลุง
หากระเทียมเฮาก่อน กระเทียมเฮาอยู่ไสเนี่ย ให้บ่แม่นกระเทียมกะหลักเบิด
แกงหอยป้าลุง
เอาสิ
หมากนาวหลายเติบ ที่มาใส่ตำหมากหุ่งนี่แหละป้าลุง มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ
แม่น
แม่ตาตำหมากพริกอยู่ตอนนี้ป้าลุงเอ้ย
แม่น ตำหมากพริกก่อนพี่น้องเอ้ย สีดังๆ หน่อยจักหน่อย เพราะว่าพริกแห้ง
แม่น ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ป้าลุง
คันถ้าบ่เอาดังมันสิบ่แหลกเด้
แม่น
สิบ่มีรสชาติเผ็ด เอาคั่วคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็เริ่มสิหิวข้าวแล้วป้าลุงเอ้ย
น้องมิตรสิหิวๆ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอก บ่แม่นเพิ่นเห็นอันปิ้งหมูยอนี่บ่เนาะ บ่พี่น้อง
สงสัยอยู่
สงสัยจะเห็นปิ้งหมูยอนี่ดูอยู่นี่
แม่น หิวข้าวป้าลุงเอ้ย
นั่น ยอมรับเลย
แม่ตาเข้าครัว สิปิ้งอัน ปิ้งหมูยอแล้วก็อันตำบักหุ่ง
แม่น
สู่ทีมงานกินป้าลุงเอ้ย อ้าว แม่ตาเพิ่มหมากนาวลงไปป้าลุง เริ่มปรุงแล้วตอนนี้
เพราะว่ากินส้มบ่เอาเผ็ด บ่เอาส้มปานใด
แม่น
กินข้าว
กินข้าวบ่ส้มปานใดเพิ่นว่า
มามันก็ครึ่ง
มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เอาบ่วงตัวนี้เลย บ่วงนั่นพี่น้อง สิว่าว่าหลายบ่วง บ่ตรงไปตรงมา เอาพอดีแซ่บ
ๆ เอาพอดีแซ่บๆ ว่าซั่นแม่ตาว่าป้าลุงเอ้ย
ส้มเฮาก็มีกันส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมากเล่นบ่มี ช่วงนี้บ่มีปัญญากินแล้วหมากเล่นนะพี่น้อง
แม่น บ่ได้ปลูก แพงเกิน ป้าลุงเอ้ย บ่ได้ปลูกหมากเล่น
แม่น พัด มันปลูกยากช่วงนี้
ปลูกยากช่วงนี้
อยู่ตลาดก็ป๊าด กิโลหนึ่ง 50 บาท หมากเล่นโพดโพ ก็กินกันส่ำนี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอ้า แม่ตาซีมเบิ่งแจ่วว่าซั่น
ซีมเบิ่งน้ำ
ซีมเบิ่งน้ำ ตัวสิตำมาแล้ว
ย่านมันเค็ม
แม่ตาย่านมันเค็ม เอ้า เพิ่มลงไปแล้วป้าลุงเอ้ย เอาหมากหุ่งลงไปแล้ว <coughs> ป๊าด แต่ป้าลุงเอ้ย หน้านี่ ออกมาหน้านี่เลยป้าลุงเอ้ย
เมื่อแล้วบ่
จักเด้ มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ
มาเด้อ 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 กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
FC ทุกท่านมากินนำกันเด้อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางเมืองนอก
แม่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางเมืองนอก โอ้ แม่ตาตำตัวนี้
60
ไปถ่ากินนำ แม่น ถ่าลุ้น ถ่ากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ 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 สบายดีอีกรอบ เพราะว่าแม่ตาเป็นตากล้องให้น้องมิตร
สวัสดีป้าลุง
มาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ข้าว มื้อนี้ แม่น มื้อนี้มีอันสาวบัวพาเพิ่นมากินข้าวนำ แม่น สาวโบบ่เข้าซ้ำพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่นอก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นมาหลิ้นนำ
มาหลิ้นนำแม่ตาเนาะมื้อนี้
แม่น แม่น บ่กินข้าวนำพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่มีทางเข้านะ ส่วนนี้ เฮากินแล้วว่าซั่นอยู่เฮือนน้องอำ
ไอ้ตัวนี้บ่หลายๆ ยัง
ร้อนคืออ้วนใช่ปะ
อันบักอ้ายลืมเอาได้น่ะ แกงหอย
เพิ่นบ่แต่งบ่เข้า
เพิ่นได้ทำ
เรา เพิ่นว่าหยังดอกข่อยเว้า เพิ่นว่าข่อย เออ บ่แม่นหยังดอก เพิ่นว่าเฮาสิซ้ำเอื้อยแล้วว่าซั่น
กว่าแล้ว
กว่า
คือว่าคู่แผนเด้อ
เออ พี่น้องดีเด้อ นี่คู่แผนนี่ มาฮอดเฮียงกันอีกซ้ำคู่แผนนี่
นั่งเฮียงกัน
อ่ะ นั่งเฮียงกัน ที่พี่น้องว่าคู่แผน
แต่ผู้หนึ่งมีหนวดหลายกว่า
กะซั่นน่ะลงกัน พ่อใหญ่ว่า
กับแขวเรางามกว่า
แม่น
แขวอยากเยินเลย คนที่เล็มๆ หน่อยสิเขา
ต้องใส่สิ ใส่อันหินเจียแหละ หินเจียอันดัดเขาแหละ
เอาออกเลย มาพี่น้อง กินตำบักหุ่งพี่น้อง
เอาอัน
ตำบักหุ่งพี่น้อง
แต่ว่าทุกออกแถวแถวบ่ได้เลยมัน
โอ้
เดี๋ยวก็เชือกดึงเขาเลย
ดังไฟในนา
ตำบักหุ่งปิ้งแหนมพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาพี่น้อง อาหารหลัก
แซ่บอยู่พี่น้อง จะไปตำบักหุ่ง เตี้ย
คันสิเว้าว่าบ่แซ่บผัดอยู่ในคลิปเนาะ บ่
แซ่บดิ้นแล้วเนาะ
บ่ คันนั้นน่ะมื้อหน้าสิตำให้กินอีกพี่น้องเอ้ย แม่นหยังดอก สาวบัวพาเพิ่นย่อง เพิ่นย่องว่าแซ่บแล้วว่าซั่น หลายคนพี่น้อง แซ่บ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  ย่องเองซะดอก กินข้าวสามัคคีพี่น้อง ตำหมากหุ่ง
หลายคนแซ่บเนาะ
แม่น หมากกระถินอ่อนยุบ ปิ้งแหนมพร้อม
น้องคิดคือผู้เฒ่า น้องคิด
<laughs> น้องคิดเฒ่าแล้วว่าซั่น น้องคิดว่า
เลี้ยงน้องคิด
ปลาเข็งคำ
ปลาหมอ
เลี้ยงดีๆ ลอยแต่แดดแต่แดดแต่แดด
ปลาหมอ
เลยจับเอาผลนะ
กินหลายคนเป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บขนาดพี่น้อง
ปลาเข็งใหญ่
ลอยอยู่ในหางสาย
ไผสิกล้ากินพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่
<laughs>
น้องคิด เอ้ย ถาม ปลาเข็งใหญ่กับอีน้อยน้อย ไผใหญ่
ปลาเข็งน่ะวะ ของปลาเข็งใหญ่อ่ะ
<laughs> น้องคิดตอบถูกแล้ว <laughs> น้องคิดยังฉลาดอยู่ได้ ยันเขาว่าปีนกลับ
ง่ายเลยเนาะ เนาะ
ฉลาดแล้วน้องคิด
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ถามว่าบ่จัก
ข้าวเที่ยงตำหุ่งปิ้งแหนม แซ่บๆ ว่าซั่น เต็มพาเลย
หินโลหนึ่ง ทรายโลหนึ่ง เพราะว่าหินหนักกว่า
<laughs> ว่าตาถามว่าหินโลหนึ่งกับทรายโลหนึ่งตัวใดหนักกว่า หินหนักกว่า ว่าซั่น ที่แท้น่ะคนละโลคือกัน <laughs> แต่เพิ่นเข้าใจว่าทรายมันสิบ่หนักเด้ หินสิหนักกว่าเพิ่นว่า ธรรมชาติน่ะแนวละโล ทีมงานเฮาก็บ่ค่อยปากพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮงว่าซั่น หือ ท้องเอาวะว่าซั่น มาตาว่า อิ่มแล้วไปเอาแกงหอยน่ะ
กินไวเด้เนาะตา กินไว
ยกที่สอง
ยกที่สองอ่ะ ฮะ ทางแสดงก็อิ่มแล้วว่าซั่น โอ้ย
คันจะออกก็เอารีบๆ ลงมา
เอา เอาน่ะ ออกติดออกต่อบาดนี้ เอา เสร็จ ตำบักหุ่งแซ่บสิบ่เบิดบาดนี้พี่น้อง แล้ว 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 แสดงว่ามันสิเป็นตำบักหุ่งบ่แซ่บแล้วนะ
มาน้ำล้างสิบ่อิ่ม นี่คือลูกสาวหล่าบ่ โอ้ กาแฟเนาะ
จะเฒ่าเลย
เฒ่า
ผู้อ้ายก็แซวน้องจนน้องเขินเลย ใช่อยู่ น้องก็อารมณ์ดี อ้ายแซวก็ยิ้มเป้ยเป้ย
ว่าน้องคิดอันตรายมา น้องคิดอารมณ์ดี
เออ
เขาบ่ให้กิน
เอ้า แปนไปอีกแล้วคนหนึ่งพี่น้อง คู่แฝดไปแล้วสอง คู่แฝดหาย อิ่มบ่แล้วว่าซั่นคู่แฝด คู่แฝดลาว บ่แม่นคู่แฝดอีสานพี่น้อง อ้าว น้องคิดลาอีกแล้ว อิ่มไปแล้ว เพราะว่าอ้ายเพิ่นเสียว่าผู้เฒ่าว่าซั่น <laughs> หิวน้ำ กินข้าวกับน้ำพี่น้อง โธ่ พี่น้อง ตำหงเฮาบ่เบิดแน่ๆ โอ้ย เสียของแล้วบัดนี้ ตำบ่แซ่บ
ตอนนี้คือบ่มีผู้กินวะ
นะ ปลาเข็งใหญ่นี่ พี่น้อง ตอนเกรงใจ
เอาไว้ให้แม่ตา
ปลาเข็งใหญ่เกรงใจแล้วว่าซั่น กินโลดเด้อ บ่ต้องห่วงนะ แม่กล้อง มือกล้องเด้อ มือกล้องกินนำหลังก็ได้ ให้กินพะอิ่มได้ ดึกโลดเด้อ ทีมงานเฮาก็กินตำบักหุ่ง คือเพิ่นย่านเบิดนี่ แต่จ้ำกับจ้ำ
มันเผ็ด
เผ็ดว่าซั่น สั่งจวดจ้าด เผ็ด ว่าเผ็ดยังบ่สู้วานนี้
วานนี้ตำอยู่เจ็บท้อง
วานแฮงเผ็ดกว่านี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จวดจ้าดวดวาดเลยพี่น้อง
เงินกูมึงเสียเงินบ่ โอ้ กูจะได้เงิน กูก็อยากไปได้ทำ
อ่ะเด้อพี่น้อง มานี่ก็สมมาพาควร ทีมงานกินข้าวเฮากับแป้นแล้วยังสี่สหาย ยังสู้ไผสู้มันอยู่ ไผบ่หนีไผว่าซั่น แม่ตาขอลาคลิปแล้วเด้อพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ช่องบ่าวต้านำพี่น้อง แล้วก็ช่องแม่ตานำ ขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจพี่น้อง ที่เข้ามาฮับชมแล้วก็เข้ามากดติดตามให้
แม่น
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า บาย สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า แล้วก็ช่องสาวโบฝั่งลาวนำแน่เด้อพี่น้องเด้
ฝากไปเป็นกำลังใจสาวโบแน่เด้อพี่น้อง
แม่น สบายดี